สนามเด็กเล่นอยู่ตรงนั้น เดินไปเลยแค่นายกับนาย มาตรงนี้ ระวังระวังน้ำแข็ง โอ้โอ้สัตว์ประหลาดหิมะมาแล้ว วิ่งหนีเร็ว
Tina been a spider.
Hello.
Look at what you can.
ระวังลื่น
What if we spiders away? How about the fly? Should I put you y'all?
ไม่แค่นะ ไหนมานั่งกับพี่แคนนะ
Give. I go under one. Under, yell. I go under. Come on. Come on, yell. Yell, yell, nine. I go under. My under. ตรงนั้น Come on, yell. Okay, don't need นั่งนั่งหน่อยไม่ในตรงนี้ ตรงนี้โอเคนั่งตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนี้หน่อย You're stuck.
ว้าว วิ่งเข้าไปให้ดูหน่อย โอ้ อันนี้เป็นเอกลู
Check. Never went now.
เออปีนไม่ได้ใช่ไหม ลื่น โอ้
Diamond yon. Diamond yon. Wow, diamond yon.
Oh my God!
โอ้ปีนเก่งมาก ระวังลื่น
ไม่ในช่องไม่ได้นายจะอยาก
แข่งกันไหม ไปใครขึ้นนั้นก่อนชนะ หนึ่งสองสาม
ทำไม่เกินจะกันอยู่ เดี๋ยว จะทำให้เกินจะกันอยู่
แค่ชนะ
เย้
โอเคลงมา อืม ลงดี
Nice.
ๆโอเค นายลงดีๆ เออ มา เออ let go ไม่ได้เรื่องไป ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลื่นห้ามยืนบนนั้น
ดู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 
Scoot ให้ดูหน่อย Scoot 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 Uh oh. เดี๋ยวลื่น Scoot, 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 scoot. Uh oh. Uh oh.
พี่ไว้หนาม
Oh. เก่ง
ว่าอยากจะมาใหญ่
มีฮอทดอกไหม
มีไอศครีม
ฮอทดอก ไม่เอา ไม่น่ากินเลย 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 ไม่เอา
ไม่จะให้ไม่ยงจะไหมไม่ใช่ในแค่ไหม
ทำไร
Crack ice cream.
ไม่เอา
Spider. ไม่จะให้ยงจะไหม Shopping ชุกเนี่ย
อืม
พ่อดูที่น่าเป็นยิง
ว้าว อโย
ที่น่าจะยังทำแบบนั้น
ลงดีๆไหน
Hello, one.
โอ้ โอ้
มี monster ไหม จะมี monster มา
มาเราเล่นเสร็จแล้วบอกบ๊ายบาย
Bye bye.